อันเนี้ยผมใช้ความรู้สึกพูดเลยนะ คือเหมือนแบบพวกคุณคาใจอะไรของผมเปล่า
ใช่
นะ
เข้าใจว่ามันทำได้ค่ะว่าที่แบบบังคับจะไม่ให้ไปลูกอื่นต่ออะ
แค่นั้นเลย
แป๊บนึง
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเซอร์วิรัสเท้าความก่อนก็ได้ว่าเรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง Conceal Airdrop ถูกไหม
อ่ะไม่ได้ยินที่อะไรเลย
มาครบยัง อันนี้มันเป็นส่วนของกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะ
ครับครับ
อธิบายกฎให้ฟังก็คือว่า ตอนเนี้ยมันเขียนไว้ว่าสามารถไอปิดตัวชุบได้ใช่ไหมตอนวงจบอ่ะ
ครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นความผิดพลาดของทางพี่เองด้วยที่เป็นคนทำกฎขึ้นมา แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าเราคิดดีๆอ่ะเวลากิจกรรมจบอ่ะมันก็ควรจะแยกย้ายถูกไหม10ลูกอ่ะ แต่ถ้าเป็นลูกที่เหลืออย่างเช่นแบบลูกที่8ลูกที่9อ่ะมันต่อเนื่องได้หนึ่งใน1นาทีนั้นถูกไหมที่กฎเขียนไว้อ่ะแต่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของทางเซิร์ฟเวอร์เอง ก็เดี๋ยวจะไปเพิ่มบทลงโทษให้ รอบนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงโทษอะไรใครพี่ไม่รู้หรอกว่าใครแบบผิดไม่ผิดอ่ะอาจจะแบบแทงอยู่ในช่วงแบบว่ามองไม่เห็นวงหรือว่าอาจจะแทงแบบว่าวงจบไปนานแล้วอันเนี้ยพี่ก็ไม่รู้อันนี้มันก็ทางเซิร์ฟเวอร์มันก็มีความผิดตรงนี้เหมือนกัน แต่หลังจากนี้ก็จะมีการเรียก overlay ในการตัดสิน สมมุติว่าแทงแบบว่าไม่ได้ตั้งใจอันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามีการตั้งใจแทงกันเกิดขึ้นหลังจากวงจบไปแล้วสักพักอะไรเงี้ย ก็จะมีบทลงโทษตามมา สามารถใช้ overlay ได้ในการแจ้งอันนี้ก็เราสองคนก็ลอง
นอนนอนนอน
กันดูว่า
นอนอยู่ต่อ
คุยกันไป ลองปรับความเข้าใจกันดู อันนี้ก็ทางเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องขอโทษด้วยครับ
อืม
ที่ทำกฎมาไม่ครอบคลุมขนาดนั้น
เข้ามาหนึ่งดิ
ครับ
ต่ออะไรพี่
504
ฮะ
504
มีอะไรถามพี่อีกป่ะทางสองแก๊งเลย
เอางี้
แอดครับที่จะถามก็คือไอ้รอบแรกใช่ไหมครับ พวกเขาก็เก็บ airdrop ไปแล้วแต่ airdrop มันยังไม่หมดมันเหลืออีก2ลูก
ครับ
ผมก็เล่นกันต่อใช่ไหม
ครับผม
พอมันหมด10ลูกปุ๊บพวกผมบอกให้คนเขาออก พวกผมจะวิ่งกลับรถกันเขาก็วิ่งมาแทงพวกผม มาปิดพวกผมมาแทงพวกผมต่อ มันครบ10ลูกแล้วอะพอพวกผมแบบ วิ่งหนีขึ้นเขาแล้วก็กลับมาชุบใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหม เขาก็ วิ่งเข้ามาแทงพวกผมต่อ
อันนี้ทางฝั่งมังกรแดง เรา ยังไงทำไมเราถึงแทงเขาตอนที่มันจบแล้วอะเราอธิบายมุมเราให้พี่ฟัง
ก็อย่างที่เข้าใจกับอะคะแบบพอเมื่อกี้
งานฮึม
ยังไง
ก็คือแบบว่ามันไฟกันอยู่อย่างเงี้ยครับมันแทงกันอยู่มันอยู่ดีก็จบมันจะมาชะงักเลยก็มันก็แบบดูแปลกๆอ่ะ
ใช่ครับพอดีว่ามันไฟมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ามันยังตีกันมาเรื่อยๆเลยอะครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า
จบปุ๊บ
ลูกที่10จบอยู่ๆก็หยุดเหรอครับยังไงอะต้องหยุดเลยใช่ไหม
จริงๆถ้าลูกที่10จบอะครับหรือว่ากิจกรรมอะไรที่แบบมันหยุดแล้วอะมันก็ควรหยุดอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าแทงผิดก็ขอโทษขอโพยอะไรกันไปแต่ว่า ต้องดูอะว่ามัน สมน้ำสมเนื้อไหมอย่างเช่นแบบว่ากิจกรรมเพิ่งหยุดไปแล้วเราแทงอยู่เพิ่งหันมาเจออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดกิจกรรมมันหมดไปแล้วสักพักหนึ่งอ่ะเพื่อนมีคนแบบวิ่งผ่านมาบอกว่าหมดจบแล้วครับจบแล้วครับเรายังแบบไล่แทงเขาอยู่อ่ะอันเนี้ย พี่ว่าก็ต้องคิดแล้วนะ เพราะว่ามันครบ10ลูกแล้วอ่ะในกฎที่เขียนไว้คือมันสำหรับลูกอื่นนะครับที่เอาไว้ปิดเวลาเขาจะมูฟไปลูกอื่นถูกไหม เราคิดว่าไงอ่ะ
ไม่ที่ผมสงสัยอ่ะคือ เขาแทงพวกผมล็อกแรกอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่พวกผมอ่ะชุบกันมาขึ้นมากันอีกแล้วเขาก็ยังมากลับมาแทงต่อ
พี่เข้าใจ
เอางี้ดีกว่าครับ
มุมเราก็คิดว่ามันจบไปแล้วถูกไหม
เอางี้ดีกว่า
มันจบไปนานแล้วครับอันนั้นอ่ะ
กัปตันเดี๋ยวถ้าให้ใครพูดคนเดียวพอกัปตันจะพูดใช่ไหม
พูดตามความรู้สึกเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้พูดตามความรู้สึกแบบว่าไม่เอาเรื่องอื่นมาเกี่ยวเลยนะ
ครับครับ
คือโดยปกติแล้วที่ทุกแก๊งเขาทำกันเนี่ย มันไม่มีใครเขามานั่งทำหรอกครับที่แบบ airdrop ออกแล้ว airdrop เก็บไปแล้วก็ยังมานั่งไล่แทงกันต่อ อันนี้ผมใช้ความรู้สึกพูดเลยนะคือเหมือนแบบพวกคุณคาใจอะไรของผมเปล่า
ใช่
นะ
เข้าใจว่ามันทำได้ค่ะว่าที่แบบบังคับจะไม่ให้ไปลูกอื่นต่อ
แป๊บนึงนะ แล้วคือ airdrop มาเหลือลูกนึงอ่ะพวกผมก็จะไปอ่ะแต่คุณไม่ให้พวกผมไปอ่ะพวกคุณไล่ปิดผมอ่ะ ผมได้ยินอยู่นะว่าเอาแม่งดีเอาแม่งดีอ่ะนั่นแหละผมได้ต่อลากยาวจนจบเลย รู้สึกผมเป็นอย่างเงี้ยผมเป็นคนสั่งน้องเองแหละ
ฮึม
ตอนแรก airdrop อ่ะน้องไอคนในแก๊งผม มันเก็บไปแล้วเสร็จแล้วมันก็ตะโกนบอกนะว่าเก็บแล้วเก็บแล้วอ่ะ
เออจริง
คนหัวดำในแก๊งคุณอ่ะเป็นคนพูดว่าแม่งดีเอาแม่งดี ถูกไหมครับ แล้วความรู้สึกผมก็คือ ผมก็เล่นต่อคุณไม่ให้ผมไปผมก็ไม่ให้คุณไปเหมือนกัน นั่นเอง
งานฮึม
อันนี้ในส่วนของลูกไหนลูกสุดท้ายแล้วหรือว่าก่อนสุดท้าย
ก่อนครับก่อน
อ๋อเฮ้ยจริงๆอ่ะแต่ถ้าก่อนอ่ะพี่เขียนกฎไว้ว่าใน1 นาทีอ่ะเขาสามารถปิดตัวชุบได้นะก่อนจะมูฟอ่ะเพื่อให้อีกแก๊งนึงอ่ะ
นั่นแหละครับผมก็เล่นต่อผมก็เล่นต่อลากยาวเลยครับ
อย่างที่บอกไงครับว่าอันเนี้ยอย่าเอาเรื่องอื่นมาพูดนะครับเอาเรื่องความรู้สึกอ่ะมันไม่มีใครเขาทำกันไง ผมยังไม่เคยเห็นใครทำเลยนะ
ใช่เพราะปกติอ่ะทุกแก๊งอ่ะพอจบลูกนึงอ่ะมันเหลืออีกลูกนึงเขาก็ต้อง
มูฟแล้ว
เพื่อไปเอาอีกลูกนึงอยู่แล้ว
ถูกถ้ามาที่มันคาใจ มันมีอะไรในใจแหละมึงเชื่อกูดิ
ตามตรงเหรอครับมันก็เหมือน
มันมีอะไรในใจ
แต่ละแก๊ง
อยู่ดีๆมึงจะมาทิมกูต่อเนี่ยกูงง
ใช่
มันไม่ได้เรื่อง
ถูกปะล่ะ
แล้วคุณติดอะไรกับพวกผมหรือเปล่าล่ะตั้งแต่เมื่อวาน
กูก็เคยเจอมันมีอะไรมันมีคนมีในคาใจ
ผมก็เล่นตามเกมนะเล่นตามกฎเลยนะ
มันมีคนคาใจ มีคนบอกสวนมาด้วย
ครับว่าตามกฎ
คือตามฝั่งผม
ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยนี่คำนี้
ที่ผมเล่นที่ผม
มันมีคนคาใจ
โดนปิดนะครับผมก็โดนตามปิด
เข้าใจครับ
ผมก็โดนแบบว่าไม่ให้ออกเหมือนกันครับที่ผมโดน
พวกผมก็โดนดึงเหมือนกันโดนดึงไม่ให้ไป
ผมก็โดนดึงเหมือนกัน
นั่นแหละคุณ
ไม่ใช่ไม่โดน
นั่นแหละพอคุณดึงผมผมก็ดึงคุณไงในความรู้สึกผมอ่ะเพราะว่ามันไปอีกลูกนึงไม่ทันแล้ว
อ่ะขอพูดหน่อยเนี่ยแบบอันนี้มาทีหลังเลยอ่ะแล้วคือแบบเห็นว่าน้องมันเก็บไปแล้วตอนแรกก็กะว่าจะไม่ลงรถแต่ว่าพอก็ยังเห็นเล่นกันก็เลยเล่นแล้วสุดท้ายบอกแล้วแบบคือจริงๆมันไม่ได้โฟกัสตรงที่ว่ามันเหลือลูกสุดท้ายมันหรือมีคนเก็บไปหรือยังเลยตอนนั้นอ่ะเนื่องจากว่ามันนัวมันแทงมันอะไรกันอยู่ไง ไม่ได้ดูแล้วก็บอกน้องว่า เอาต่อเลยเอาต่อเลยเพราะว่ามันไม่ได้ไปโฟกัสว่าลูกสุดท้ายมันไปแล้วด้วยซ้ำ
แต่อันเนี้ยพี่อยากบอกมังกรแดงว่าจริงๆอ่ะเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันต้องเป็นลูกอื่นที่ไม่ใช่ลูกสุดท้ายอ่ะเพราะว่าลูกสุดท้ายมันกิจกรรมจบแล้วครับเขาไม่ได้มูฟไปลูกไหนต่อแล้วอ่ะแต่การที่ให้แทงหลังจากอันเนี้ยได้อ่ะก็เพื่อ
ว่ากิจกรรมนี้มีแต่ปัญหา
นั้นไปอีกลูกหนึ่งครับ
เหี้ยพวกจะกระทืบกันกิจกรรมนี้กันลืมเลย
พวกแก๊งอ่ะเสนอมาตอนวันที่พี่จะเอากิจกรรมเข้าอ่ะเราได้เข้าประชุมไหมพอตอนแรกพี่บอกว่าเก็บพอวงนั้นจบใช่ป่ะให้แยกย้ายเลยแล้วแก๊งก็มาบอกพี่ว่าแบบนั้นอ่ะมันเป็นช่องโหว่ถูกไหม มันไม่ควรให้แยกย้ายมันควรจะปิดตัวชุบให้ได้ก่อนอะไรเงี้ย พี่ก็ปรับตามที่พวกเราเสนอมา ถูกไหม พี่ว่าอันเนี้ยถ้าเราแบบมีติดใจอะไรเงี้ยมันก็เล่นให้มันอยู่ในกติกาพี่ว่า ถ้าเป็นลูกที่9อะไรเงี้ยเราแทงเขาคืนได้เลยแต่ว่าลูกที่10อ่ะมันจบก็ดีกว่าพี่ว่า
แก๊งอื่นเขาตีกันแก๊งกูนอน
ถูกไหมอ่ะ
ซึมโกะอะนอนแบบซึมโกะ
แล้วถ้ากรณีลูกที่10อย่างเงี้ยแล้วมันนั่นแหละแบบนั้นอ่ะ มันกลายเป็นแบบ มันจะหนักใจแอดมินไหมพี่ว่าเออสรุปมันเจตนาตีกันหลังจบจริงหรือแค่แบบมือลั่นอ่ะ
มันใช้หลักฐาน overlay ได้อยู่แล้วมันเป็นกิจกรรมอะครับ อันนี้มันก็มีอยู่หลายเคสที่ไม่ใช่เป็นเคสนี้อะกิจกรรมอื่นมันก็มีตีกัน มันก็ใช้แบบเดียวกันเนี่ยแหละ แต่แค่อันเนี้ยพี่ไม่ได้เขียนกฎไว้ ถูกไหมล่ะ พวกเราก็รู้ พวกเรารู้อยู่แก่ใจผู้เล่นอะ
แล้วถ้าสมมติว่าลูก10จบเนี้ยพี่แล้วเขาห้ามเราไม่ฟังอย่างเงี้ยห้ามเราไม่ฟังแล้วแก๊งตีกันใช่ไหม ตีกัน ซื้อเรื่องได้ไหม
ยังก่อนเพราะว่าถ้าเป็นแก๊งใหญ่ทำอ่ะ แก๊งเล็กอ่ะจะไม่ไหว ตอนแรกอ่ะพี่ก็คิดว่าจะให้ซื้อเรื่องจากทั้งบนฟ้าทั้งข้างล่าง แต่ว่าดูแล้วอ่ะแก๊งใหญ่อ่ะเขาแบบ ใหญ่ไปเลยอ่ะแก๊งอื่นก็คือไม่ไหวแน่อะถ้าเกิดเปิดขึ้นมา พี่ก็เลยทำให้มันเป็นแบบนี้มาก่อน พวกเราจะได้แบบฟาร์มตามให้ทันกันก่อน
ไม่ได้หรอกก็แก๊งใหญ่เก็บทั้งนั้นอ่ะกูเห็นอ่ะ
ไหมล่ะ
ถ้าโฟกัสแก๊งเล็กมันใช้อันนี้ไม่ได้หรอก
ให้มาคุยหน่อยครับ
แก๊งใหญ่อะกดแน่นอน
พี่ขอคุยด้วยแป๊บนึงดิพี่
มันต้องจัดเป็น tier แล้วอย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นประมาณนี้ไหมสองแก๊งมีอะไรคุยกันอีกไหมเพราะว่า มันเป็นที่กฎการเล่นด้วยอ่ะ
มังกรแดงไม่มีครับเพราะไม่ได้ติดใจเลยครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ ก็แค่มาแบบเรียกแบบเรื่อง gameplay เฉยๆครับเรื่อง gameplay แค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
ครับขอโทษด้วยนะที่แบบ
ครับขอโทษครับ
ที่ไม่เรียบร้อยด้วยครับขอโทษทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ
ครับ
ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษนะค
ขอโทษครับขอโทษครับ
รับ
จบละ
อะไรพี่อยู่
พี่เมฆอยู่ปะเนี่ยพี่
อยู่
โอเคจบละ
พี่ก็ไปลองไปคุยกับเขาดิ
airdrop ดีกว่า
คุยกับเขาดิ
บับไป
ไม่ใช่หรอกที่พี่อยากจะคุยมันก็มีนั่นแหละ ก็คือมันจะได้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรไงจะได้
เอ้ยลูกอะไรนะพี่เมฆลืม7ใช่ไหม
7 7
2 2
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผล เยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.